โค้ชซิโก้บอกว่าตอนนี้แม้แข้งช้างศึกไทยทุกคนจะเสียใจต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชแต่ว่าทุกคนนั้นจะสู้อย่างเต็มที่เพื่อถวายชัยชนะแด่พระองค์ท่านให้ได้ครับ ความพร้อมของทีมชาติไทยในการเตรียมลงลุยศึกบอลรายการสำคัญสองรายการในช่วงกลางเดือนหน้าครับทางฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียกลุ่ม บี นัดที่ ห้า จะเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานเจอกับออสเตรเลียวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนและเดินทางไปแข่งขันต่อกับการป้องกันแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับรอบแรกกลุ่ม เอ ที่ประเทศฟิลิปปินส์เริ่ม สิบเก้า พฤศจิกายนครับล่าสุดโค้ชซิโก้ได้บอกว่านักเตะทุกคนนั้นแม้ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่เสียใจกับการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชแต่ทุกคนนั้นบอกว่าอยากอยู่ทีมชุดนี้อย่างมากเพื่อจะลงแข่งขันแต่พระองค์ท่านนะครับทุกคนนั้นบอกว่าจะตั้งใจอย่างดีที่สุดลงวิ่งเต็มที่จนวินาทีสุดท้ายเพื่อถวายชัยชนะแด่พระองค์ท่านให้ได้นะครับตอนนี้ครับผ่านการแข่งขันมาแล้วสี่นัดนะครับแล้วก็เราก็แพ้รวดกับรอบสองทีมสุดท้ายโซนเอเชียในกลุ่ม บี เราอยู่อันดับสุดท้ายของกลุ่มส่วนออสเตรเลียมีแปดแต้มอยู่ที่อันดับสองครับส่วนการป้องกันแชมป์ของศึก เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับไทยจะลงเตะฐานะแชมป์เก่าในรอบแรกครับอยู่กลุ่ม เอ เตะที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์โปรแกรมการแข่งขันทั้งสามนัดครับวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนเจอกับอินโดนีเซียวันที่ ยี่สิบสอง พบกับสิงคโปร์และปิดท้ายวันที่ ยี่สิบห้า เจอกับเจ้าภาพฟิลิปปินส์ครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม บี ครับมีเจ้าภาพเมียนมามาเลเซียเวียดนามและกัมพูชาที่เป็นทีมชนะจากรอบคัดเลือกครับ